ปู่ฤาษีอินดำเพียงแต่ว่าให้เป็นเพียงแต่แนวทางให้ลูกให้หลาน กันผู้มักก็จัดไปกันผู้บ่มักก็เลื่อนผ่าน สำหรับพี่น้องแฟนๆเพจทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ ก็ดีใจหลายสำหรับใกล้มื้อสิออกพรรษาแล้วก็บ่มีหยังสิให้ลูกให้หลาน นอกจาก คุณงามความดี แล้วก็ ผลบุญผลบารมีที่สะสมมา ให้ลูกให้หลานเพื่อได้เป็นกำลังแรงใจ คันพี่น้องเบิ่งคลิปแต่ละช่องอยู่นี่ อย่ากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับเจ้าของช่อง YouTube ด้วยนะครับเด้อ
อย่าเลื่อนผ่านนะครับ
จังไดครับ ว่าแต่จะกดเลื่อนผ่านให้กับพี่กับน้อง ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบุญอานิสงส์ได้หนุนทรงเพื่อได้มีเงินซื้อสิ่งซื้อของในมื้อออกพรรษา สำหรับปู่อินดำบ่มีหยังหลายมื้อนี้ได้มีโอกาสมายามปู่จอมปลวกเพิ่นมื้อนี้เนาะก็คนหลายหลายมื้อนี้ได้มีโอกาสมายามเพิ่น แต่เพิ่นได้ตัวใดพวกปู่ก็บ่รู้จักดอก แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ บ่พูดพร่ำทำเพลงก็ให้ลูกให้หลาน
ปู่ตัวเลขแนวทางของปู่ในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ปู่ได้มาจังใดได้มาแบบใดเป็นความฝันบ่ค่ะปู่
อันนี้ปู่เปียวตะนำ ปู่คำพันธ์เนาะปู่คำพันธ์อยู่ แถวๆผาสามยอดเนี่ย ปู่เป็นนางมาได้
ค่ะ
2-3 มื้อ ปู่ก็เลยใส่เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานเป็นแนวทางเด้อ
เป็นที่มาที่ปู่ไปขอมาในงวดก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่นไปขอมาแล้วเรียบร้อยเพื่อขอมาให้พี่ครับให้พี่ให้น้องเอามือออกพรรษา ก็ได้มีเงินซื้อสิ่งซื้อของให้กับลูกกับหลานเพื่อได้ทำบุญทำกุศลเนาะ
ค่ะ
อันนี้ให้เป็นรางวัลแม่นบ่ปู่
ให้เป็นรางวัลมือออกพรรษางวดที่2สำหรับปู่
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง เรียก3ตัวก็คือ863 2ตัวก็คือ53 95แล้วก็24เน้นๆวงกลมไว้นี่คือ53คู่เดียวเน้นๆสำหรับให้พี่ให้น้อง เรียกตัวนี้คือปู่ฤาษีอินดำให้เพียงแต่เป็นแนวทางให้กับลูกกับหลาน เพื่อจะได้ใครมีโชคมีลาภที่นำกัน สำหรับทุกๆช่องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกช่อง YouTube เนาะครับเนาะเพราะว่าที่เป็นพศ แนมนตการเนี่ยทุกช่องที่ปู่บ่ได้เอ่ยนามมานี่ ก็ขอให้พี่น้อง ใช้วิจารณญาณเบิ่ง อย่าไปเสียหลาย แต่ว่ากันมีโอกาส ผู้สนับสนุนทั้งหวยรัฐบาลเด้อ
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดมื้อนึงนี่ผู้ให้753กับ62มาก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ผู้ให้863 2ตัวก็คือ53 95แล้วก็24ตัวเต็งๆมันก็คือ53คู่เดียววงกลมไปนี่แหละ
ตามคือตัวเต็งสิครับ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่2ที่ผู้ให้คันพี่น้องบ่ซื้องวดนี้ สิเสียใจไปอีกโดนคือยังงวด37กับ621นี่แหละ
ครับ
สำหรับ มื้อนี้เป็นไงก็ช่อง YouTube เฮามื้อนี้
กา FC เพิ่นได้ตามหลายค่ะปู่ FC เพิ่นได้ตามแนวทางปู่หลายเนาะค่ะ
ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายสำหรับพี่สำหรับน้องเด้อเงินที่พี่น้องได้หลายก็เอาไปใช้หนี้ใช้สิน ไปให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินได้ส่งลูกหลานเรียนร่ำ หนังสือกันทั้งหลาย ก็ขอให้ออกพรรษานี่ใกล้สิฮอดแล้วก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญความเจ็บบ่ได้ความไข้ก็จะมี ขอให้บุญบารมีทั้งหลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงหนุนจงค้ำจงชูลูกหลานแฟน FC ของปู่ฤาษีอินดำทั่วประเทศ ก่อนที่จากลาพี่น้องโอกาสหน้าจะได้พ้อกันใหม่งวดหน้างวดนี้ ขอเน้นๆให้พี่น้องย้ำๆให้
ครับ
863เด้อให้เป็นแนวทาง
863
เรียก2ตัวนั่นมี53 24แล้วก็95โดยเฉพาะ53เน้น
เน้นๆเลยมาปู
ค่ะ
ๆเน้นๆคันพี่น้องบ่ซื้อวันนี้สิเสียใจไปอีกโดน
อีกรอบนึงค่ะปู่
863
ค่ะ
2ตัวก็คือ53 95แล้วก็24โดยเฉพาะเลข53เน้นๆพิเศษ ผู้ให้เน้นหวยรัฐบาลเด้อคือสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้พี่น้อง
53นี่เน้นพิเศษที่ปู
แม่นแต่ช่วงนี้ก็ขอให้ช่อง YouTube ทั้งหลายว่าหันให้แฟนที่หลายแล้วขอให้ช่อง YouTube ทั้งหลายเด้อ มีโชคมีลาภ
สาธ
มีอำนาจวาสุนา ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ขอให้พระศรีพระรัตนตรัยคุ้มครองลูกหลานแฟนที่ทั่วประเทศไทยจงมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมี
เปลี่ยนเนาะ
ขอให้พี่น้องทั้งหลายจงมีโชคมีลาภ มีบุญมีกุศลพอได้เงินพอได้อาได้เบี้ยมือออกพรรษานี่เนาะสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีอินุดำขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสุขทุกคนให้มีโชคมีลาภโดยเฉพาะช่อง
สาธ
YouTube ให้ถึกน้ำมูเด้อให้รวยยกช่องเด้อสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สมพรปากปูเด้อ
ปู่วางวันนี้ค่ะนั่น
นะ
คันไผบ่เอาเป็นหยังกับปู่
โอ้ยสิเสียใจไปอีกโดน
เสียใจไปอีกเรื่องครึ่งวันบางหนึงเนาะค่ะ
เรื่องของวันหนึ่งแหละผู้ว่าถ้าผู้ใดบ่ซื้อ753กับ62สิเสียใจไปอีกโดน
ให้เอาตัวใดครับ
เสียใจ
งบหน่อยครับ
งวดนี้งบหน่อยนี่ ฟันไปเลย863โดยเฉพาะที่วงกลมไว้นั่นน่ะคือ
งบน้อย 863
53มันล่ะ
นี่ตัวใดเนี่ยเน้นย้ำ
ย้ำก็มี863 53 95แล้วก็24
สำหรับคนขึ้นหน่อย
คันทุกคนผู้ใดทุนหน่อย ซื้อแต่53โคโลก็ได้ที่วงกลมไว้นั่น
ครับ
อันนี้ของใคร
คันสำหรับผู้งบหน่อยที่
จ้ะ
แม่นแต่ว่ากันแบบบ่พลาดก็ซื้อก็ยังผู้เขียนไว้นั่นล่ะแบบบ่พลาด
ค่ะปู่ ปู่ที่ปู่ไปนั่งนี่เพิ่นให้โชคมาเรื่อยมาตลอดบ่ค่ะปู่
เพิ่นให้โชคมาตลอดเพิ่นให้โชคว่าหันเพิ่นก็ให้62ละบัดนี้ก็ไปนั่งอยู่เรือโบราณมาได้753 62มานั่งนะภูมิพันธ์งวดนี้ปู่เลยไปนั่งนะเพิ่นน้องจะมาได้มื้อวานนี่ล่ะมื้อวานก่อนล่ะ
ค่ะ
นั่งมาได้ก็เลยพอดีแฟน FC ก็เลยให้บอกข่าวแฟน FC อันนี้ผู้ให้เพียงแต่เป็นแนวทางเด้อผู้ใดบ่มักก็ให้เลื่อนผ่าน
ค่ะ
อันผู้ใดมักจัดหนักๆ
เม็ดเดียวสำหรับงบหน่อยตัวใดก็ค่ะ
แมน53เม็ดเดียว
สำหรับผู้ใดงบหน่อย
ผู้ใดบ่มักแมนแมนแมน เอา
แต่ว่าก็อย่าลืมตัดสองตัวนำเนาะค่ะ
อาจจะลืมตัด2 ตัวน้ำเด้อตัวนั้น863อะไรจะลืมตัดน้ำ
มันสิ ก็ตัด86 83 63แม่นบ่ค่ะปู่
แมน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 
คืองวดบางหนึ่ง73เนาะค่ะ
เอางวดนี้ ขอให้ช่อง YouTube ทุกช่องเนาะขอให้รวยยกช่องเด้อพอได้มีเงินค่าน้ำมันน้ำมันพอได้อาได้เบี้ยค่าเถื่อน้ำมันน้ำมันไปน้ำมันมา
สาธุ
พอได้เป็นกำลังใจสำหรับแฟนที่ทั้งหลายที่เบิ่งแล้วก็จะเลี่ยนผ่าน ก็ให้กด sub กด subscribe กดกระดิ่งให้แน่พอได้เป็นกำลังใจครับ เจ้าของช่องเพิ่นพอได้มีกำลังใจสู้ต่อไปเอาปู่ฤาษีให้กำลังใจทุกๆช่องเด้อก็ให้ สู้ๆนั่นบ่ปู่เขา
ขอความมั่นใจนะปู
ฮะ
ขอความมั่นใจครับ
ความมั่นใจก็คือ863 2ตัว53 95แล้วก็24โอ้ยภูเขากับกินได้ไปเที่ยม ตัวพิเศษ35คู่เดียว
ครับ
ออกแบบเอา
ขอบคุณปู่หลายๆเด้อจ้ะปู่
ดีไป สาธุสาธุเด้
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
บขอบคุณค
อ
ะ
รับ
ขอมีแต่ความสุข ความเจริญแล้วก็ อายุมันก็ยืนขอมีแต่อายุวันนะสุขภาละเด้อสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
แนวทางเรามันเป็นยากเด้อ
สำหรับแนวทางปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีอินดำนะครับงวดที่ผ่านมา เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ปู่ก็ให้แนวทางนะครับ นำไปพิจารณางวดประจำวันที่1 ตุลานะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดีขอบคุณและสวัสดีครับ